ຂໍກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຊິພາຍໃນປະເທດ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ກະຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເນາະ. ກໍໄດ້ມາພົບມາພໍ້ກັບແມ່ນ້ອງປາมี่ຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ້ອງປາมี่ກໍມາຫານ້ອງອີກຄົນໜຶ່ງອີກແລ້ວເນາະ. ເພິ່ນກໍເປັນແມ່ຮ້າງວ່າຊັ້ນ ແຕ່ແມ່ນ້ອງປາมี่ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກເພິ່ນຄັກປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ເຂົ້າໄປໂອ້ໄປລົມກັບນ້ອງເພິ່ນເລີຍເນາະ. ເຂົ້າໄປຄຸຍກັບນ້ອງເພິ່ນເລີຍເນາະ ເພາະວ່າແມ່ນ້ອງປາมี่ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກນ້ອງເພິ່ນດອກ. ແມ່ນ້ອງປາมี่ກໍເພິ່ງມາຄັ້ງແລກເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂດຍໄປຫານ້ອງເພິ່ນເລີຍເນາະ. ສະບາຍດີເນາະ.
ກ່ອນອື່ນໝົດເນາະ ເຮົາຊິຂໍອະນຸຍາດຖາມຊື່ກ່ອນເນາະ. ຊື່ວ່າ
ຊື່ພົດຈະນາ.
ຊື່ພົດຈະນາບໍ່?
ໂດຍ.
ພົດຈະນາເນາະ ບໍ່ແມ່ນລົດຈະນາເດີພີ່ນ້ອງ <laughs> ຊື່ພົດຈະນາ.
ອາດຈະວ່າລົດຈະນາເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ <laughs> ລົດຈະນາເງາະປ່າບໍ່ແມ່ນເດ້ເນາະ.
<laughs> ໂດຍ ໂດຍ. ນ້ອງພົດຈະນາເນາະ ເປັນສາວໂສດບໍ່ ຫຼືວ່າສາວແມ່ຮ້າງ?
ໂດຍ ສາວໂສດ.
ສາວໂສດເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ເປັນສາວໂສດ ອາຍຸໄດ້ເທົ່າໃດແລ້ວນ້ອງ?
23 ປີ.
23 ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງເດ້ ສະລຸ້ນດຽວກັນ.
<laughs> ສາວໂສດ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເປັນແມ່ຮ້າງ ຫຼືວ່າອັນໃດ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້
ເປັນສາວໂສດເລີຍ.
ແມ່ນ.
ເປັນຜູ້ສາວເນາະ ເພິ່ນກໍບໍ່ແມ່ນແມ່ຮ້າງ.
ໂດຍ ໂດຍ ເປັນສາວໂສດ ອາຍຸ 23 ປີ ໂສດມາແຕ່ດົນເລີຍ ຍັງບໍ່ເຄີຍມີແຟນບໍ່?
ເຄີຍມີຢູ່.
ກໍເຄີຍມີລົມກັນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ເຄີຍລົມກັນຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ ແລ້ວກໍມີຕາມພາສາໄວລຸ້ນເຮົາແຫຼະເນາະ ແຊັດຫຼິ້ນ.
ເຄີຍຄົບເຄີຍອັນນີ້ກັນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ທາງເຟສທາງຫຍັງບໍ່?
ແມ່ນ ທາງເຟສ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຄົບກັນດົນບໍ່ເນາະ ຫຼືວ່າ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ດົນປານໃດ.
ອໍ ຮູ້ຈັກກັນບໍ່ດົນກະໄປກັນບໍ່ໄດ້ກະ
ແມ່ນ.
ຕາມພາສາໄວລຸ້ນເຮົາເນາະ.
ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ອາຍຸໄດ້ 23 ປີເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ຄອບຄົວຂອງສາວພົດນີ້ມີກັນຢູ່ຈັກຄົນ?
ຫ້າຄົນ.
ຫ້າຄົນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອື້ອຍນ້ອງຫ້າຄົນບໍ່ ຫຼືວ່າລວມເບິດທັງພໍ່ແມ່?
ອັນເອື້ອຍນ້ອງຫ້າຄົນ.
ເຈົ້ານັ້ນເປັນ
ເອື້ອຍສອງ ອ້າຍສອງ.
ອໍ ເຈົ້ານີ້ເປັນລູກສາວຫຼ້າ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ເປັນລູກສາວຫຼ້າຕົວະ ລູກສາວຫຼ້າ ແຕ່ວ່າຄ່າດອງ
ຫຼັງໃດສະ ເຮືອນນ້ອງເດ້ ເຮືອນນ້ອງ?
ເຮືອນອີ່ພໍ່ແມ່ນຫຼັງຢູ່ຫຼັງນີ້.
ຫຼັງນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ອັນທີ່ນ້ອງຢູ່ນະ ຫຼັງນີ້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ.
ໂດຍ ໂດຍ ຊື່ เมื่อก่อนนี่เจ้าก็เคยเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข้าแต่โดนออกแต่โดนพร้อม <laughs>
อืม
เข้าฮอดห้อง ป.ใด
ป.3
ฮอด ป.3 แล้วก็ออกเลย
แม่น แม่น
เป็นหยังคือออกไวแท้
พ่อแม่เพิ่นบ่มีเงิน <laughs> เรียนเด้ ต้องเรียนบ่มีเงินก็เลยออก
ก็ญ้อนทางฐานะเราแหละเนาะ
แม่น
แต่ก่อนก็เลยจำเป็นออก ก็คือว่าทางเอื้อยอ้ายเดะซะ เพิ่นก็เรียนได้เรียนเบิดคุคนอยู่บ่
ได้เรียนอยู่แต่ก็บ่ได้ถึงว่าหลายหั้นนะ บางเทื่อคนบางคนก็ ม.5 ป.5 อิหยัง ม.7 อิหยังจั่งซี้นะ แต่กี้เนาะมันก็บ่ค่อยมีหลายเนาะ
โดย
บ้านเรา
โดย
ก็เคยเรียนฮอด ป.3 แล้วก็อ่านได้เขียนออกอยู่บ่
ได้บางตัว ตัวไทยก็บางเทื่อพิมพ์บ่ได้ก็ต้องใช้เสียง
อืม
อ๋อ
คือน้องนี่เปิดใจเนาะแม่นบ่หรือ
โดย
โดย
ว่าจั่งใดเปิดใจหาคนคุยจั่งซี้เนาะ
แม่น
เปิดใจหาคนคุย
เปิดได้จักมื้อแหละเปิดใจน้อง
หาก็มื้อวานนี้เพิ่นหาก็มาเปิดมื้อวาน
อ๋อน้องเพิ่งเปิดใจมื้อวานนี้
โอ
โด้ย
ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยตั่วซั้น
แต่ก็คือสิยังบ่ทันมีไผ
ยังบ่มีดอกเนาะ
แชตมาคุยนำบ่เนาะ
อั่น ตอนเพิ่นเปิดคลิปน่ะมีคนแชตมานั่นอยู่นะ
มีอยู่แม่นบ่
แม่น สองสามคน
สองสามคนคนทางใดอะเนาะ
บางคนเพิ่นแชตมาว่าคนอยู่ไสนะ
คนไทยบ่
แม่น คนไทย
โอ้ส่วนหลายเป็นหนุ่มไทยเนาะ
อืม
แม่น
โดยหาก็ได้สองสามคนเพิ่นว่า แต่ว่าเบิ่งทรงสาวโพดเพิ่นนี่ทรงสิเป็นคนขี้อายเนาะสาวพิน
แม่น
แม่น ขี้อาย
เป็นคนขี้อาย
<laughs>
ลูกสาวหล้าซ้ำเนาะ ค่าดองแพงบ่จัก <laughs> โดย
ไผอยากเป็นลูกเขยหล้าก็มาคุยกับสาวพดได้เนาะ
แม่น ทางสาวโพดนี่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันอยู่บ่
<laughs>
โดย เฮ็ด
เฮ็ดบ่
โดย
โดย ได้หลายอยู่บ่ข้าวแต่ละปี
แต่ละปีคันเพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นเองหั้นได้20 ปลายกระสอบ เฮ็ดนาเขาเจ้าแหน่เดะ
โอ้
เฮ็ดนาเขาเจ้าแหน่ก็บ่
แบบว่านาบ่หลายบ่
แม่น นาน้อยเดียว
โดยขออนุญาตอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็คือว่าพี่น้องของสาวโพดนี่มีอยู่ห้าคนนี่ ยังอยู่นำกันเบิดบ่หรือว่าต่างคนเพิ่นต่างไปมีครอบครัวของเพิ่นแล้ว
แม่นต่างคนต่างไปมีครอบครัว
โอ้โดย
แต่ว่าอยู่เรือนนี่มีน้อง
แม่น
หรือว่าอยู่นำกันเบิดเลยที่ว่าสี่ห้าคนน่ะ
บ่ ออกเรือนไผเรือนมันหมด
ออกแล้ว
แม่น
อ๋อ
โอ้ โดย ก็คือว่าเจ้าเป็นลูกสาวหล้านี่อยู่เรือนเลี้ยงเพิ่น
แม่น
โดย
โอ้ถ้าหนุ่มไทยอั่นจีบอยากได้ไปอยู่ไทยนี่บ่ได้เด้เนาะลูกสาวหล้าซ้ำ
บ่ได้
<laughs>
ต้องเบิ่งพ่อเบิ่งแม่
อ๋อ
เพราะว่าเรามีหน้าที่เนาะ อยู่นำเพิ่นเบิ่งแยงเพิ่น
โดย
เพิ่นก็อายุหลายแล้วบ่
แม่น
ประมาณเท่าใดล่ะอายุเพิ่น
50 ปลายบ่
เพิ่นก็ยังไถพาเฮ็ดนาได้อยู่บ่
พ่อ พ่อแม่ก็ยังเบิดบ่เนาะ
แม่น ยัง
อ๋อ
เพิ่นก็เจ็บออดๆแอดๆ เพิ่นเฮ็ดเวียก
แม่นเนาะ
บางเทื่อเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เพิ่นก็
แต่ว่าเพิ่นปีนี้เพิ่นก็ยังพาเฮ็ดนาได้อยู่บ่
แม่นเฮ็ดได้อยู่
โอ้ โดย โดย เฮามาเข้าเรื่องเปิดใจเนาะ โดยก็คือว่าทางสาวพดเพิ่นเปิดใจนี่เปิดใจหาคนคุยเนาะ
โดย
ถ้าว่าคุยกันถูกใจก็ว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
โดย โดย ก็คือว่าสาวพดนี่เปิดใจนี่มีจำกัดอายุบ่
มี ฮอด 30 หาฮอด 50 ก็ได้
โอ้ 30 หา 50เนาะ
แม่น คันน้อยหลายก็ย้านเพิ่นบ่แพงเราเนาะ
เออ
ย้านเพิ่นบ่รู้จักแพงเราหั้นนะ
แม่นย้าน
คันใหญ่กว่าก็ยังว่าไค เพิ่นยังรู้จักแพงเรา
โดย โดยเว้าง่ายๆก็คือว่าอายุต่ำซาวเอ้ยต่ำ30ลงมานี่ย้านว่าเพิ่นบ่มีความเป็นผู้ใหญ่เนาะ
โดย
ย้านว่าเพิ่นบ่มีความรับผิดชอบหน้าที่การงานเนาะ
โดย
โดย โดยอายุสามก็คือเพิ่นอายุของสาวพดเพิ่นจำกัดให้ก็คือ30ขึ้นไป50เนาะ
โดย
โดยแบบว่าพ่อฮ้างพ่อหม้ายจั่งหยังจั่งซี้ก็ได้บ่หรือว่ามักแบบใดแบบว่าผู้บ่าวโลด
ได้ แบบใดก็ได้ คะแนน
อ๋อ
ลมกันเข้าใจกันจั่งพอ
ถูกใจเนาะ โอ้ เพิ่นบ่จำกัดเด้สาวพิณ
โดย
พ่อฮ้างพ่อหม้ายได้เบิดเพิ่นว่าลูกติดก็ได้บ่
<laughs> ได้
โอ้ ลูกติดก็ได้เนาะเพิ่นให้โอกาสเบิดเลย โดย โดย คืออันน้องมักนี่แบบบ่แม่นน้องเนาะสาวเพราะว่ารุ่นเดียวกัน <laughs> สาวโพดมักนี่แบบมีรุ่นหนุ่มใดบ่เป็นพิเศษบ่แบบว่าหนุ่มต่างประเทศบ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะ
บ่ ทางใดก็ได้
จั่งใดก็ได้เบิดอีกเนาะ
โดย โดย
แบบเว้าง่ายก็คือเป็นคนง่ายๆจั่งใดก็ได้จั่งซี้จักนี่เนาะ
โดย
<laughs> โดย โดยเป็นคนอั่นว่านอนสอนง่ายเพิ่นว่าจั่งใดก็ได้เบิด <laughs> โดย โดยก็คือเพิ่นเคยเปิดใจไปแล้วหนึ่งมื้อเนาะ
โดย
มีผู้ทักเข้ามาโอ้มาลมนำเพิ่นหาก็ได้สองสามคนเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้อง โดย โดย โดยเนาะก็คือมาหาทางน้องเพิ่นมื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นกินข้าวกินน้ำหรือยังมื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
โดย
ได้หยังเนาะกินอาหารเที่ยง
พี่อ้ายเพิ่นซื้อกบเมี่ยน ทอดกบ
โอ้ ทอดกบ ทอดกบ เจ้าเคยกินบ่สาวพิณ
กิน สาวพิณก็กินคือกันกบเนาะ
กินอยู่บ่ <laughs> แบบว่าเฮ็ดแห้งบ่หรือว่าจั่งใด
มันบ่ได้เฮ็ดแห้ง เพิ่นใส่ตู้เมี่ยนเด้ มันตาย
โอ้ โดยๆก็เดี๋ยวว่า
ซื้อเอาบ่น้อง
เฮ็ดตากแดดไว้
แม่นเพิ่นซื้อเอา
หรือว่า อ๋อ
ทอดกบตำบักหุ่งหมักถั่วบ่
แม่น ตำบักถั่ว
หมักถั่วอาหารหลักเลยยามนี้
ทอดเอาซะบ่
โดย
ทอดกบ <laughs> สาวพิณยังบ่เคยกินทอดกบ
แล้วจั่งว่างง
ปิ้งก็ได้ แต่ว่า
หรือว่า
ถ้าว่า
แม่น
มัน
กบแห้งยังเป็นอีก
แม่น
แบบหนึ่งอะนะ
<laughs> แม่นเนาะ
เลย
อ๋อทอดกบนี่ใส่หยังแน่เนาะเพราะว่าสาวพินก็บ่เคยได้กินน่ะนะอยากรู้สูตรจากน้องเพิ่นเนาะ
เราก็บ่ได้ใส่หยังหลาย มีแต่เกลือ แป้งนัว น้ำตาลหน่อยหนึ่งเรามัก
ทอดเลยบ่
แล้วก็มาทอดเลยบ่
หวานแม่น
มันก็ออกกรอบหรือว่าจั่งใด
แม่น ออกกรอบกรอบ
อ๋อ
อืม โดยๆข้อยละคิดว่า
คิดสภาพก็เป็นตาย้านอยู่เนาะกรอบๆว่าซั่น
มีแต่แบบว่าเอาไปตากแห้งก่อนจึงทอดได้หั้นนะ
แม่น บาง
แบบ
แม่นมันสิกรอบคักตัวนั้นมันแห้งเด้
เทื่อก็เอาไปตากแดดก่อน
แม่น
แต่อันนี้เพิ่นยากหลานเดะ หลานเพิ่นดื้อแหน่หน่อยหนึ่ง
จำเป็นเนาะแบบ
โดย
แม่นเฮ็ดไวไวแหน่
เฮ็ดแบบเร่งด่วน <laughs>
คันเพิ่นนอนก็ไคแหน่หั้น
โดย
โอเคน้องนี่
นะมื้อ
คิดว่า แล้วข้าวแล้วน้ำนี่สิไปหาทำงานเวียกเฮ็ดเวียกหาเวียกหางานเฮ็ดอยู่บ่หรือว่าแนวใด
แม่น อยากเฮ็ดอยู่เวียกงานก็
สิเฮ็ดอยู่
แม่น
ก็คือว่าตอนนี้นะอาชีพของน้องของเจ้าน่ะคือเฮ็ดนาอย่างเดียวบ่
แต่ว่า
แม่น
โอ้เฮ็ดนาอย่างเดียว
แต่ว่าน้องมีแล้วบ่ว่าสิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางใดประมาณนี้คิดไว้อยู่บ่
แม่นได้วางแผนไว้
คิดไว้อยู่
คิดไว้อยู่เนาะ
แม่น แล้วไร่แล้วนาว่าสิไปเฮ็ดเวียกแถวบ้านเรานี่แหล้ว
อืม
อ๋อแถวบ้านเราเองเนาะ
โอ้
โดย บ่ไปไกล
โดยเพราะว่าเราก็สิได้มาหาพ่อหาแม่ง่ายเนาะ
แม่น
ถ้าเราอยู่แถวนี้
โดย
ถ้าเราไปคันคือไปฝั่งไทยผัดเนาะก็เดินทางไกลก็สิมาหาเพิ่นยาก
ต้องเฮ็ดพาสปอร์ตอีกเด้
ประมาณนี้
แม่น ต้องเฮ็ดพาสปอร์ตอีก
ค่าใช้จ่ายหลายเนาะ
โดย
โดยก็คือว่า ทางเจ้านี่วางแผนไว้ซื่อบ่หรือว่ามีร้านที่เพิ่นว่างงานอยากรับคนงานอยู่
บ่ วางแผนไว้ซื่อซื่อ
โอ้โดย
อ๋อแต่ว่ายังบ่ทันมีหม้องลงเนาะแต่ว่าวางแผนว่าสิหา
แม่น โดย
เวียกเฮ็ดงานทำประมาณนี้ โดย
ก็เฮ็ดงานแบบว่าถ้าอยู่บ้านเรานี่ก็บ่เกินพวกแบบ งานเสิร์ฟบ่เป็นเด็กเสิร์ฟคือกันบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าตามร้านค้าขาย
แต่ในใจก็มักแบบงานเสิร์ฟ งานร้าน
อืม
แบบร้านก๋วยเตี๋ยวบ่หรือร้านอิหยังก็ได้หั้นนะ
แต่น้องน่ะ
ร้านอาหารเนาะ
ก็เคยบ่เคยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไสบ่
เราเคย เคยไปเฮ็ดเวียกอยู่ในเซโน
ที่ผ่านมา เซโน
โอ้
แม่น
เป็นงานหยังเนาะเวียก
ไปเฮ็ดเวียก อั่น เขาเจ้าฝากเงินมาแล้วเอาของฝากให้หั้นเดะ
โอ้
ไปช่วยเพิ่น
ของฝากให้เขาเจ้า
แม่น เป็นจอกเป็นถ้วยแบบนี้เดะ
โดย
เราก็ เวลาเขาเจ้ามาเอาเงินแล้วก็เอาของฝากมาให้เขาเจ้า
อ๋อ ได้เงินเดือนดีอยู่บ่เนาะหรือว่าจั่งใดเงินเดือนเท่าใดเนาะ
ตอนนั้นเฮ็ดแต่โดนแล้ว
ตอน
ได้ 900,000 เพิ่นให้
มาเจ้าบ่
อ๋อตอนนั้นน้องไปเฮ็ดน่ะได้เดือนหนึ่ง900,000
แม่น แม่น
โอ้900,000
มันโดนแล้วได้สาวสาย
แต่ล้านหนึ่งนี่ยังคิดยากอยู่เดะ <laughs>
<laughs>
ก็งานก็บ่ได้หนักปานใดบ่จักบ่เพิ่นจั่งให้ 900,000
แม่น บ่ได้หนักปานใด
อ๋อ
มีแต่ปัดกวาดบ่อนเพิ่นขาย
แต่ว่าอยู่กับเพิ่นเลยหรือว่าต้องกลับมาบ้านเรา
คำขาย กลับมาบ้าน
โอ้ค่าน้ำมันรถเจ้าเด้
แม่น เติมเอง
โอ้โก
แบบเที่ยวไปเที่ยวมาเลย
สรุปแล้ว
แม่น เที่ยวไปเที่ยวมา
<laughs> สรุปแล้วสิ้นเดือนน้องบ่เคยมีกำหนดไว้บ่ว่าเงินเดือนเดือนนี้ หักค่าน้ำมันรถประมาณนี้
แล้วเหลือเท่าใดในแต่ละเดือนนะ
แต่ละเดือนก็เขาซื้อ เติมน้ำมัน ซื้ออยู่ซื้อกินก็บ่เหลือ 4-5 แสนแบบนี้
เดือน4-5แสน
ก็ให้พ่อแหน่เดะ
อืม
อืมก็สมควรอยู่เนาะยังเหลือเนาะสาวสาย
ยังเหลืออยู่เนาะ
แต่สาวพินว่าคันสาวพินเด้อนี่คือสิว่าซื้อกินนำแน่แล้วก็แบบว่า
บ่พอใช้อีกแล้วบ่
แม่นว่าเติมน้ำมันแน่บัตรเติมเงิน
น้องเพิ่นใช้เป็นเด้เพิ่นประหยัด
น้องเพิ่นประหยัดเนาะ
ประหยัดอยู่ ก็บางเทื่อก็เอื้อยเอาให้
อ๋อ
ใช้เอื้อย เอื้อยเอาให้ก็พอได้ใช้อยู่
อ๋อ
บางเทื่อเพิ่นก็ซื้อบัตรเติมเงินให้แหม
อ๋อแบบว่าเพิ่นก็ได้ใช้นำเอื้อยนะเพิ่นก็ได้มีเงินเก็บแหน่ประมาณนี้เนาะ
เอื้อยน่ะที่ว่าเพิ่นเอาเงินให้น่ะเพิ่นก็คนเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเราคือกันบ่หรือว่าจั่งใด
แม่น เฮ็ดเวียกอยู่บ้านนำ
โดยโดยพักประมาณจักมื้อเจ้าว่าแล้ว
เกี่ยวสองคนสามคนก็ประมาณทิดปลายพู้นแหละ
อืม ทิศปลายแล้วก็แล้วแล้วแล้วก็ไปไทยแม่นบ่
โดย ก็คิดว่าสิไป
อืมโดย
แล้วพู้นแหละ
เพิ่นน่ะสิไปจั่งใดก็สิไปให้ได้เนาะไปไทย
<laughs>
เออไปไทยไปไทยบ่เจ้าเว้าเมื่อกี้นี้หรือว่าไปทำงานอยู่บ้านเรา
โดย ไปไทย
อืมมาก็จั่งแม่นติดคักเนาะ <laughs> เลียฮอดปากแล้ว
มัดหนึ่งดอก
โอ้มีมัดบ่นี่นะ
นำเพิ่นนี่แหละ
อ๋อ
จั่งแม่นนั่นคักเนาะมาบ่ยอมไปไสเลย
ติดเจ้าของคักติ
ได้ลูกแล้วบ่หมาน้อย
ได้สองเทื่อเลย มันตาย
อืม ตายเบิดเลยบ่
แม่น
กำลังว่าสิขอหมาน้อยมาเลี้ยง <laughs> โดยโดยไปไปไปอยู่หม้องใหม่สิมาเข้าสัมภาษณ์นำบ่ <laughs> โดยนะ
ติดเจ้าของเด้บ่ไปทางใดเวียนกับเจ้าของบัดนี้
มีชื่ออยู่บ่หมา
แม่น ชื่อนางลาย
นางลาย <laughs> กระตูเพิ่นลายบ่
<laughs>
แม่น
นางลาย
อืม
ลายสมชื่อเนาะเจ้านี่เนาะลายเบิดเลย
นางลายโดยโดยจั่งใดสาวพิณเราก็มาหาทางน้องเพิ่นโดนแล้วเนาะ
โดย
ก็มีแต่บ่อยากรบกวนทางน้องเพิ่นหลายเนาะ
โดย
เห็นว่าเพิ่นมื้อนี้บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวบ่ซักคือว่าพ่ออยู่เรือนเลย
บ่ บ่ได้ไป
อืมโดยโดยทางสาวพิณทางสาวสายและสาวพิณก็ขอบใจน้องหลายเนาะที่ให้
โดย
เสียสละมานั่งโอ้ลมนำกันเนาะแล้วก็มีแต่ให้น้องได้พบรักแท้เนาะพบ
โดย
สมหวังกับความรัก
เปิดใจในครั้งนี้เนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง แม่นสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาของน้องน่ะเนาะโดยทางเราก็สิได้ขอตัวลาเมื่อแล้วเนาะ
โดย
โดยสบายดี
โดยสบายด
โดยสบายดีี